สวัสดีครับ มื้อนี้ผมมีอาหารถุงครับ มีอ่อมครับ อ่อม อันนี้เป็นส้มตำครับ อันนี้เป็นก้อยคั่ว ตัวนี้เป็นเนื้อย่างครับ เดี๋ยวกินกันเลยครับ เดี๋ยวอันแรกผมจะซิมเนื้อย่างก่อนเลย ใส่ข้าวฮ้อนๆ ครับ นี่ครับ ตัวมันเป็นส้มตำครับ ส้มตำคำใหญ่ๆ ตามด้วยอ่อมครับ ซูดน้ำอ่อม ซูดแฮงบ่ได้ครับ มันสิสมัคร เอาส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ